กล่องขาวๆใสๆข้างในคืออะไรเพื่อนๆน่าจะกำลังสงสัยกันนะครับนี่ก็คือนะครับ วาล์วน้ำในตระกูลมาสด้าที่เป็นมาสด้ารถเก๋งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่า มันมีความแตกต่างและความ ไม่เหมือนกับเขายังไงนะครับนี่เผื่อใครที่อยากจะรู้แล้วกำลังจะสั่งแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งยังไงก็ดูจากคลิปที่ผมกำลังจะบอกให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ สำหรับตระกูลรถเก๋งเนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะทำมาแบบประหลาดๆสักกันนิดนึงนะครับนี่ก็คือวาล์วน้ำของ Mazda 3นะครับเครื่อง 2.0 นะครับนี่เห็นไหมนะฮะคือปกติแล้วที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับคือวาล์วน้ำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแค่วาล์วน้ำตรงนี้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาจะทำมาติด บางทีก็พร้อมเสื้อนะครับบางทีก็พร้อมกับคอห่านแบบนี้นะครับผมเรียกว่าคอห่านนะครับนี่เห็นไหม ก็คือวาล์วน้ำบวกคอห่านวาล์วน้ำนะครับนี่นะครับ ของตระกูลมาสด้านะครับใครที่ อยากจะรู้ก็ได้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับคอห่านวาล์วน้ำในตระกูลมาสด้านะครับก็หน้าตาประมาณนี้แหละนะครับอะไรที่มันเข้ามาใหม่ปุ๊บอะไรที่แปลกๆเนี่ยเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากไว้อะไรที่มีของเข้ามาเราก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูแบบนี้ทุกๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับ